ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับนะครับคลิปนี้นะผมก็จะเอาหน้าพระที่จะไลฟ์สดพรุ่งนี้มาให้พี่ๆรับชมกันนะครับอันนี้คือพระชุดใหม่นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีพระกล่องพระอะไรอีกนะครับ มาผมจะพามาดูคร่าวๆนะครับสำหรับพระที่จะขึ้นไลฟ์สดพรุ่งนี้นะบอกเลยว่าผมได้ของหลุดมาประมาณ 2-3 องค์นะครับ นะ นี่อันนี้ดอกแรกเลย อันนี้เป็นหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับระยองนะครับอันนี้น่าจะเป็นปี51อันนี้ผมเดานะน่าจะเป็นปี51นะ นี่อันนี้แท้จ๋าเลยนะครับ นี่ก็จะได้ศิวลีนะครับเป็นใบมะยมหลวงพ่อกวยมา1แล้วก็ศิวลีองค์จ้อยมา1นะครับแล้วก็ได้นางกวักเนื้อดินนะครับ นางกวักนะผมเคยทำคลิปบอกอยู่นะว่า วิธีแยกว่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยหรือว่าของหลวงพ่อทาบนะครับนะ มันมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ ถ้าเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับซุ้มด้านในเห็นไหมซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มแก้วนะครับนี่ ถ้าเป็นซุ้มด้านในเนี่ยเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับแต่ถ้าไม่มีซุ้มด้านในแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นของเกจิท่านอื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับปี15อ่ะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ มาองค์ต่อไปนะครับต้องพูดเร็วๆหน่อย อันนี้ลูกอมหลวงปู่ดูนะครับ ลูกอมหลวงปู่ดู นี่ทวดรายการนี้บอกเลยว่าของดีจ๋าเลย ปีอะไรวะจะลืมปีอะนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แท้นะครับแท้จ๋าเลยแหละนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อสวยมากดูครับมันเงาสวยนะครับผมจำปีไม่ได้เป็นปี4กว่าหรือ5กว่านี่แหละนะครับ ตอนแรกผมจำได้ตอนนี้จำไม่ได้แล้วอันเนี้ยพระราคาก็อยู่ประมาณหลักพันกันนะครับแต่ผมเอาไม่ถึงหรอกนะครับ อ่ะ เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ผมมีปกหลวงปู่ทิมมาอันนี้ปี44นะครับปกใบมะขามหลวงปู่ทิมปี44ย้อนยุคเนาะแท้จ๋าเลย นี่ที่สำคัญผมได้อันนี้มาจับยากมาก อันนี้เป็นปกหลวงปู่หลิวเนื้อปลาหลอดนะครับนี่เนื้อปลาหลอด นี่พี่ดูปกใบมะขามหลวงปู่ทิมนะอันนี้เนื้อทองแดง อันนี้ไม่ขยับนะแต่พอเป็นเนื้อปลาหลอดนะครับอันนี้เป็นของหลวงปู่หลิวนะครับเนื้อปลาหลอดพี่ดู เขย่านิดเดียวกิ้ง ไหนเห็นไหม โคตรลื่นอ่ะถ้าจับไม่ดีหลุดมือนะเนี่ยโคตรลื่นอ่ะ ลื่นมากนะครับเป็นเนื้อปลาหลอดนะ นี่เห็นไหมขยับ อันนี้เป็นปกใบมะขามนะครับก็จะมีหลวงปู่หลิวหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิม2องค์เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็หลุดมา ใครเอ่ย เนื้อทองแดงด้วย อันนี้น่าจะเป็นปี21นะครับโอ้โหกล้องลาย นี่นะครับ ใครเอ่ยให้ดูแป๊บหนึ่ง แชวบ ประมาณนี้ <laughs> อ่ะ ไปรายการอื่นต่อหลวงปู่ทวดอันนี้ของดีแท้ด้วยนะพี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปู่ทวดเหมือนกันอันนี้น่าจะวัดห้วยมงคลนะอันนี้ก็หลายร้อยอยู่นะ ครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ อ่ะไล่ไปทีละองค์เลยนะ ก็จะได้หลวงพ่อกวยปี48มาด้วยนะครับอันนี้หลวงพ่อกวยปี48นะนี่นะครับ เป็นยันคู่นะครับอันนี้เป็นยันดวงแก้วพระศิวลีนะครับณชาลิตินะครับ นี่ อันนี้ก็เขาเก็บสะสมกันอยู่นะด้านหลังจะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ต่อมานะครับรายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยปี55นะครับอันนี้เป็นย้อนยุค รุ่นแรกนะครับเป็นย้อนยุครุ่นแรกนะนี่ต่อโค้ดแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ อันเนี้ย น่าสะสมนะครับปี55รุ่นมงคลถาวรนะครับนะ นี่ นะครับ อันนี้หลวงพ่อคูณนะครับอันนี้เป็นรุ่นเพชรบุรพาหรือเปล่า น่าจะใช่นะเพชรบุรพาจริงๆด้วยนะครับ อันนี้โอ้โหกระสุนคดนะครับอันนี้หลวงพ่ออะไรลืมชื่อแล้วนะครับ มาดูอีกรายการหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เป็นหลวงพ่อปี่มั้งเป็นเข็มกัดนะครับมีรอยจานด้วยอันเนี้ย ราคาอยู่ประมาณ 1,500 เลยนะ ราคาอยู่ประมาณ 1,500 เลยนะอันนี้เป็นเนื้อเงินนะ อ่ะอันนี้เอา80 บาทพอ เพราะว่าองค์ไหนได้มาถูกก็ปล่อยถูกองค์ไหนได้มาแพงก็ปล่อยแพงนะพี่ๆนี่ของดี มีบัตรการันตี1ใบนะครับเป็นสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพิมพ์คะแนนนะครับเป็นสมเด็จจิ๋วนะเนื้อผงนะครับนี่มีใบรับรองให้นะครับ เปิดพระให้ดู เป็นสมเด็จจิ๋วนะครับนี่นะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะนี่ อันนี้มีบัตรให้ด้วยนะครับ แพงนะ เกือบพันนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเกือบพันตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ผมปล่อยถูกอยู่แล้ว นี่ผมมีทีเด็ด อีกหนึ่งองค์เดี๋ยวผมมาขี้โม้ให้ฟัง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะแต่ผมไม่ทราบหลวงพ่อว่ะ เนื้อสวยมากนะครับเนื้อเหมือนสมเด็จหลวงพ่อกวยปี15เลยเป็นเนื้อผงน้ำมัน นะครับ ก็อันนี้เป็นพักกล่องเนาะ อันเนี้ย3กล่องเนี่ยผมว่ากล่องละ100นะครับเดี๋ยวตอนไลฟ์สดพรุ่งนี้ผมจะเอาให้ดูนะ โอ้ยเหนื่อย สวยมันมีเหตุผลว่าทำไมผมถึงขายแพงนะครับกล่องละ100ผมมีเหตุผลนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาฟังเหตุผลกันนะครับ กล่องละ100นะครับ อันนี้วัดปราสาทบุญญาวาสไปแล้วมาดูองค์นี้กันนะครับ ทำไมหน้าจอมันมืดๆวะ หน้าจอมันมืดเนาะ องค์นี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 2,000 นะครับองค์เนี้ย หมายถึงราคาเล่นหากันนะ อาจารย์ฟั่นอาจารโลแท้ด้วยนะครับ แท้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับปิดตามหาลาภด้านหลัง บอกเลยว่าองค์เนี้ยผมได้หลุดมาไม่ต่ำกว่า 2,000 นะครับราคาเล่นหากันนะ แต่ตอนนี้เหลืออยู่กี่บาทก็ไม่รู้แต่ผม ไม่ปล่อยขนาดนั้นหรอกนะครับ แท้จ๋าเลยนะสำหรับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล องค์เนี่ยพระหลักพันนะพี่ ไม่เชื่อลองไปหาข้อมูลดูได้ น่าจะเป็นปี18นะครับน่าจะเป็นปี18นะนี่ปิดตามหาลาภนะครับ ใครมีมุมไปต่อก็เอาไปเลยนะผม เปิดไว้ให้500บาทนะครับองค์เนี่ยผมเปิดไว้ให้ <coughs> ผมเปิดไว้ให้500บาทนะครับแท้ด้วยนะครับสำหรับอาจารย์ฟั่นรายการนี้ใครมีมุมไปต่อนะครับก็เอาไปได้เลยนะผมปล่อย500พี่จะเอาไปปล่อย600 1,000แล้วแต่พี่เลยอันนั้นมันเป็นมุมของพี่นะครับ มุมของผมผมเปิดไว้500บาทนะครับแค่นั้นนะครับ นะ ถามว่าเฮ้ยพระ 3,000 ทำมาเอามาขาย500นะครับ ถ้าผมขาย 3,000 ได้ถ้าผมรู้จักคนซื้อในราคา 3,000 ผมไปขายให้เขาแล้วแต่ผมไม่รู้นะครับ นะ ผมไม่รู้จะเอาไปขายให้ใครนะครับผมก็เลยนี่แหละในไลฟ์สดนี่แหละผมเปิดไว้500บาทพระแท้ด้วยอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปี18หรือเปล่านะครับแต่องค์นี้แท้แน่นอนนะครับนี่ ใครมีมุมไปต่อก็จัดได้เลยนะครับสำหรับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลเนื้อทองแดงนะครับ อ่ะ นี่มีหลวงพ่อพัดด้วยองค์นี้ก็ขอ100นะ อันเนี้ยเดี๋ยวเปิดให้ดูพรุ่งนี้นะครับ ผมมีเหตุผลว่าทำไมมันถึงราคาองค์ละ100นะสำหรับพระกล่องนะครับ อัพใบให้ก็ได้1เนื้อสวยพระสวยพระแท้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูเหตุผลนะครับ อ่ะอันนี้คือคร่าวๆนะพี่นะอันนี้คือคร่าวๆที่จะไลฟ์สด พรุ่งนี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆนะ ยังมีอีกนะครับพระกงพระกล่องนะครับ นี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอขี้โม้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ